อะไรหอมขนาดนี้ โอ้ยนั่นแน่ถึงว่ากำลังเดือด หอมฟุ้งเต็มร้านเลย รอสงบเนียนเลยค่ะทุกคน หอมนะพี่กาแฟนะ หอม สวัสดีค่ะ ทุกคน พี่กาแฟสวัสดีค่ะกับ สวัสดีค่ะ จมูกเลย กาแฟหอมไม่ไหว สุดยอด เราจะทำเมนูอะไรดีคะ ไหน ว่าจะทำเมนู น้ำสับปะรด อ๋อพี่อึกอึกสะอึกไปกินน้ำไปกินน้ำก่อนไปลูกไป สะอึก นี่กำลังดูสูตรน้ำสับปะรดโบราณ แต่นี้จะไม่ใส่สีผสมอาหารนะ ดูวิธีการทำของเขา เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะทุกคน นี่ใช้สับปะรดกึ่งสุกกึ่งดิบนะ ประมาณลูกเท่านี้แต่ปอกออกมาเดี๋ยวได้นิดเดียว มีปอกอีกลูกหนึ่งไว้แล้ว ได้นิดนึง แต่ว่าพอละสำหรับน้ำหนึ่งแก้วของเรา ทุกคนดูนะ ดูเด็กมาถึงสวนนะ ปุ๊บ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 ไปเลย เขาจะถ่ายก็ไม่ให้ถ่าย เขาจะถ่ายก็ไม่ให้ถ่าย เออได้ ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายแม่เอาใบเตยให้เอาใบเตย ไม่ให้เอาอีก กวนโท ทำไงนี่ อันนี้ถ่ายหรือยังนี่ กวนมากเลยเด็กอ่ะ นี่ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว เด็กก็แบบกระโดดใส่ แล้วก็เนียนอยู่นี่ใช่ไหม ไปวิ่งขึ้นต้นไม้จูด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 นู่นเลยต้นสนนู่นเลยอะทุกคน แม่ได้แล้วแม่ไปแล้วนะคะ พี่อยู่นี่นะ อยู่กับใบเตยหอมๆนี่นะ เอออยู่นี่ มา มาทำน้ำสับปะรดโบราณกันเลยค่ะ นี่ใบเตยที่นี้เก็บเมื่อกี้สามสี่ใบใส่ไปหมดเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ จะตั้งไฟรอ น้ำตาลละลาย แล้วก็จะใส่ สับปะรดที่ปอกไว้แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ค่ะ ยังไม่ทันละลายหมดนะ นี่เป็นคนที่ค่อนข้าง ใจร้อนนะ นี่ก็ใส่ลงไปเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูผลงานนะคะทุกคน ท้ายที่สุดก่อนค่อยโรยเกลือฮิมาลัยสีชมพูไปนิดนึงเนาะ ในที่สุดเขาก็เดือดค่ะทุกคน ได้ทั้งกลิ่นสับปะรดกลิ่นใบเตยนะ น้ำตาลมะพร้าวมาอ่อนๆ ละลายหมดแล้วด้วยนี่ อันนี้จะให้แบบ ต้มอีกสักพักให้เขาเดือดอีกรอบเนาะ ลืมไปนี่จะโรยเกลือฮิมาลัยสีชมพู อุ้ยเดือดอีกแล้ว นิดเดียวพอแล้ว โอ้ยเขาจะหอมแข่งกาแฟกันไปไหน ไม่ใส่สีผสมอาหารนะ ใช้สีธรรมชาตินี่ เตรียมกาแฟมาไว้ก่อนคือ ยังแบบอุ่นๆนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวใส่น้ำแข็งเอาดีกว่า เพราะว่าน้ำสับปะรดก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นลงนิดนึง เดี๋ยวเราเอามาใส่ด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วไง อันนี้ก็หอมกาแฟ อันนี้ก็หอมสับปะรด อืม หวานหวานเปรี้ยวๆ อืม เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งมานิดนึงก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเทกาแฟ อืม เย็นสดชื่น ถ้าใส่กาแฟต้องอร่อยกว่านี้แน่ๆ มาค่ะ ใส่กาแฟกันเลย วันนี้ก็ง่ายๆลงตัวค่ะ หุยหอมกาแฟ เป็น กาแฟ น้ำสับปะรดโบราณค่ะ จะล้นนะ ว้าวแยกชั้นสวยงาม มีน้ำสับปะรดโผล่กับน้ำแข็งโผล่ว้าว สวยถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน มีความล้นหน่อยๆ <laughs> ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน หอมกาแฟ ขอจิบผิวกาแฟด้านบนก่อน หอมกาแฟนำแล้วหอมสับปะรดตามมาเลยนะ อืม ได้กลิ่นเนื้อสับปะรด เล่นฉ่ำๆ ชื่นใจมาก ไม่ขม ไม่เปรี้ยว ไม่เหลือความเปรี้ยวของสับปะรดเลย โอเคที่ชิมแบบเฉพาะ น้ำสับปะรดโบราณมีแบบหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆ อืม อันนี้ หวานละมุน ก็ได้เคี้ยว ตัวสับปะรด ชื่นใจ มีใส่น้ำแข็งด้วย อืม ลงตัวมากๆเลย น้ำสับปะรดโบราณเหรอ อืม อร่อยชื่นใจ กลมกล่อม เข้ากันทั้ง เนื้อทั้งน้ำสับปะรดโบราณ อร่อยจนลืม ขาตั้งกล้องเลย เกลี้ยงแล้วค่ะเหลือแต่กากมัน